มาดิ สี่ดอกเปลี่ยน เปลี่ยนเปลี่ยน สวย และคูณ5เข้าไปครับผม ก็สำหรับ ท่านกันด้วยนะครับผมไม่ได้อยู่ในเกม สจีไบโคเวอร์ดัมเชลนะฮะ ดูตารางการจ่ายกันนิดนึงเลยดีกว่านะครับว่าเป็นยังไงตารางการจ่ายคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม มา bet หนึ่งเอ้ยทุน100นะครับผม bet 10 บาทลุยครับผม ลุยฮะ bet 5 บาทพอ นึกว่าจะไม่โผล่ นึกว่าจะไม่โผล่ มาว่ะ ไหลไปก็ ขอแบบไหลเลยแล้วกันนะงั้นนะไปครับ10 ทีครับผม และจะเข้าเลยไหม ไม่เข้า ไปครับผม โอเค ไปไล่ๆกันก่อนครับผมมาแล้ว1ที คูณไปครับผม8ขอเอาตัวจ่ายแพงๆหน่อย ลงไปอีก10ละโอ้โหไม่ลง โอ้โหไม่มีตัวจ่ายแพงๆให้เลยไว้คูณ5โอเคครับผม12ไม่มาจริงดิไม่มาจริงเหรอ เอาดีไม่มาจริงอ่ะ มาหน่อยเปล่า มาสักนิดสักหน่อย ขอตัวจ่ายแพงๆหน่อยแพงๆ คูณ3ดีกว่าได้ตัวพวกอักษรนะครับผมแม่ขอเป็นแบบสัญลักษณ์พวกนี้ดีกว่า ไปครับผม โอเคได้หมุนฟรีอีก15 ทีจะดวงดีไปไหนล่ะครับผมไปต่อเลยฮะ โอ้ทีนี้ไม่มาเลยพอให้แบบหมุนฟรีปุ๊บไม่มาเลย อุตส่าห์ได้ฟรีมาตั้ง15 ที เออมาสวยอยู่ มาเยอะอยู่มาเยอะอยู่ เปลี่ยน เปลี่ยน เออ รอบทั้งหมด300โอเคโอเคโอเค ถือว่าเป็น5 บาท ถือว่ามาโอเคอยู่มาโอเคอยู่มาโอเคอยู่ นี่แค่ bet 5 บาทนะทุกคน นี่แค่ bet 5 บาทนะผมบอกไว้ก่อน เราไปเต็มๆที่600แล้วผมมา เรามาเริ่มของจริงดีกว่าครับผม เรามาเริ่มที่ของจริงกันดีกว่า โอเคลงมา3 ดอก อุ้ยคูณ38คูณ38ก็ล่อไป570โหนี่ถ้าเล่นเบ็ดเยอะนะเมื่อกี้ซวยบอกเลยมีซวยอ่ะ มีซวยเลยไปครับผม มา โอ้โหน่าจะลงมาหลายๆดอกหน่อย 8,000 เอาได้มา 8,000 ได้มา 8,000 นะผมมา ผมขอดอกสุดท้ายเลยครับผมดอกสุดท้ายให้รู้แล้วรู้รอดกันไปเลย มาดิ เออ4 ดอกเปลี่ยน เปลี่ยนเปลี่ยน สวย และคูณ5เข้าไปครับผม ก็สำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้4 คือไปครับผมหู50,000 25,000ดิไม่ใช่50,000โอ้โห